วันนี้ผมแวะมาไหว้หลวงปู่เอี่ยมที่วัดสะพานสูงช่วงปีใหม่เขามีจัดงาน คนคึกคักตั้งแต่หัววันเลยครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวผมพาไปกินร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำสุโขทัย เป็นร้านที่ผมกินเป็นประจำ พอออกจากวัดเจอวงเวียนแล้วเลี้ยวขวานะครับ พอขับมาเจอโค้งนี้ให้ชะลอนะครับ เดี๋ยวเลย ถึงแล้วเลี้ยวเข้าไปเลยครับ ร้านเขาจะอยู่ซ้ายมือทางเวิ้งนี้ จอดรถตรงหน้าร้านเขาได้เลยครับ ที่จอดรถเขาเยอะแยะ ถึงแล้วครับ ร้านโภคะก๋วยเตี๋ยวต้มยำสุโขทัยเขามีของกินเยอะเลย ทั้งก๋วยเตี๋ยวทั้งข้าวแล้วก็ของกินเล่น และเขาก็มีน้ำตะไคร้ให้บริการฟรีด้วยนะครับ และดูน้ำเย็นตาโฟของเขาสิครับ สีสวยน่ากิน ส่วนก๋วยเตี๋ยวต้มยำเขาใช้มะนาวสดเลยนะครับ และถ้าเป็นสูตรสุโขทัยจะต้องใส่กุ้งแห้งด้วยครับ
และเอกลักษณ์อีกอย่างก็คือผักกะหล่ำแล้วก็ถั่วฝักยาว
และหมูแดงของที่นี่ก็เด็ดไม่แพ้กัน มาประเดิมก่อนเลยครับสองชามชามนี้เป็นเส้นหมี่เย็นตาโฟเขาใส่ลูกชิ้นมาหลายแบบลูกชิ้นกุ้ง
แรก โฟ เลยครับ
ลูกชิ้นปลาลักบี้ แล้วก็มีลูกชิ้นแคระด้วยนะครับลูกชิ้นปลาสามเหลี่ยมทอดน้ำซุปจะออกรสชาติเปรี้ยวหวานหอมกลิ่นเต้าหู้ยี้สำหรับผมเติมพริกป่นก็อร่อยแล้วครับ
บี้ อันนี้เป็นลูก น้ำ หอม
ส่วนชามนี้เป็นเส้นเล็กต้มยำ จะมาแบบน้ำขลุกขลิกเลยครับ ชามนี้อร่อยแบบไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยเครื่องติดแล้วครับ
เครื่อง
หยุดไม่อยู่ ชามนี้เป็นเส้นใหญ่แห้งต้มยำต้มยำของที่นี่เขาจะใส่กากหมูมาให้แล้วนะครับหมูแดงหอมแล้วก็นุ่มมากๆแห้งยิ่งเข้มข้นถึงเครื่อง
ต้ม หมู แบบ
ถูกใจผมมากเลยครับ แล้วร้านนี้เขามีแมงกะพรุนลวกจิ้มด้วยนะครับมากับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆ
มา
เป็นของกินเล่นควรติดโต๊ะเลยอย่างที่บอกครับเขาไม่ได้มีแค่ก๋วยเตี๋ยวเขาก็ยังมีเมนูข้าวด้วยนะครับสั่งมาเป็นข้าวขาหมู
และอย่าง เขา ผม
หนังหยุ่นๆเด้งๆ รสชาติออกหวานเค็ม กินกับพริกน้ำส้มแล้วเข้ากันเลยครับ และจานนี้ทีเด็ดเลยครับ ข้าวกะเพราขาหมู หอมกลิ่นใบกะเพรา ขาหมูชิ้นใหญ่ๆ หมูนุ่มละมุนลิ้น และอีกหนึ่งจานที่ห้ามพลาดเลยครับ ยำเกี๊ยวหมูทอด เกี๊ยวหมูเด้งทอดกรอบราดด้วยน้ำยำหมูสับ อร่อยกินเพลินมากครับ แนะนำเลยน้ำตะไคร้ของเขาก็หอมมากเลยครับถ้าใครอยากมาลองร้านนี้นะครับ
และ และ
ร้านโภคะก๋วยเตี๋ยวต้มยำสุโขทัย ร้านเปิดทุกวันตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งถึงสี่โมงเย็น อยู่ในซอยถนนหอการค้าไทย ใกล้วัดสะพานสูง แวะมาลองกันนะครับ